ความรักครับก็ถามก็ตอบแบบเดิมครับมันก็ไม่มีก็เรื่อยๆอ่ะ ใช่ไหมพี่เซ็งแล้วเห็นปะ
อืมเจอบ่อย
เจอมันบ่อยมันไม่เคยตอบพี่เลยอะไรเงี้ยจริงๆมันเพราะว่า
แล้วน้ำฝนนี่ลุ้นขึ้นไหม
มัน เนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจงเลยว่าไม่ว่าจะน้ำฝนพัชรินหรืออะไรนะนุ้ยสุจิลาพลอยเฌอมาลย์เนี่ย
เออ นุ้ยสุจิราเออ เฮ้ยพลอยมีด้วยเหรอพลอย
มีคนโดนหาว่านู่นนั่นนู่นนี่จะไปกุ๊กกิ๊กเปล่าเห็น
อ๋อเหรอ
ผมจะซวยเอาสิครับไม่ได้มีอะไรเลยซึ่งแบบก็อย่างที่บอกคือ
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ก็ใช่ไง คือด้วยความที่ เราทำงานอยู่ในวงการตรงนี้ครับมันก็วนเวียนเจอกันอยู่อย่างเงี้ยใช่ป่ะซึ่งแบบเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วมันจะฮา
อืม
มากกว่านี้จะเจอพอเจอกันทีแกล้งกันทีมันก็จะเรียกชื่อเล่นผมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูเหมือนฝนจะมีภาษีดีกว่านะเพราะเขายังว่างอยู่
อ๋อโอ้ไม่อย่างกับน้องฝนนี่ก็แบบเป็นอะไรที่แบบ น้องอ่ะน้องจ๋าเลยอ่ะคือแบบโอเคยอมรับว่าใหม่ๆเขาปลื้มเราเลยว่าเป็นตุ้ย
อืม
AF3 ไปเชียร์นู่นนี่แต่พอเขารู้ธาตุแท้เราแล้วมัน
<laughs>
ก็ไม่มายุ่งกับผมแล้วครับ
ท่าแท้เราเป็นยังไงอะครับตุ้ย
ก็เห็นอยู่ว่าแบบเฮฮาไปโกะ
อืม
แบบว่าน้องชายถ้าขนาดนี้
กลัวไหมคะว่าสาวๆเขาไม่ชอบแบบเนี้ยแบบว่า
ฮะ
พูดจาอย่างเงี้ย
ไม่นะ ก็แฟนคลับยังหน้ามืดตามัวอยู่2 ปีนะ
แล้วตัวฝนเองนี่เขามีทีท่ากับเราไหม
ไม่
ไม่มี
เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าในวงการคือแบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่าอะไรเงี้ย
ข่าวมันมาได้ยังไงอะฝนกับตุ้ยเนี่ย
นั่นน่ะดิไปเรื่อยเลยยิ่งนุ้ยยิ่งฮาใหญ่เลยผมนอนอยู่โรงพยาบาลมันยังไม่รู้ด้วยว่าผมเข้าโรงพยาบาล
อืม อืม
หาว่าไปป้อนข้าวป้อนน้ำงงเลยอ่ะมาจากไหนกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า มันไม่มีอะไรในกอไผ่แน่ๆโอ้ไม่ขนาดนั้น ก็เรื่อยๆดีกว่า
เอาแล้วอย่างพลอยเนี่ยมาเล่นด้วยกันเรื่องที่สองสนิทกันมากขึ้น
ก็ฮาครับส่วนใหญ่คือผมพูดจากับแบบนางเอกรุ่นเดียวกันอ่ะส่วนใหญ่ผมจะพูดแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยจะฮาฮากันไปดีกว่าสนุกสนานกันไปซึ่งแบบมันเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่จะแบบว่าไปตลก ที่จะไปเป็นอะไรอย่างนั้นกัน
แสดงว่ากับพลอยก็ไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลย
เหมือนกันทุกคนนะจริงตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ไดกระแตนู่นนั่นนี่เลยไล่มาเลย
จนทุกคนก็มีแฟนหมดแล้วนะ
เออถ้าว่าสุดท้ายผมมีอะไรเปล่าผมก็ไม่มีบอกไม่มีก็ไม่มี
ก็ไม่มี อยู่
อาจจะ
จริงๆเออ
มีแต่แอบแอบไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ย อ่า
ผมเหรอ
มีแบบแอบแอบอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เรียกว่าซบพี่คือแบบว่าบางทีเราก็ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันจะบอกว่าไม่มีเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะซึ่งแบบว่า
อืม อืมอืม อืม
แบบผมก็ไม่ได้แบบว่าจะมาเปิดเผยมาอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ก็จะมาบอกว่าเป็นแฟนกันแล้วแต่คบกันนอกวงการมันก็ไม่ใช่นะคือแบบว่าเรื่อยๆอ่ะมันมีเยอะที่แบบเข้ามาได้คุยกันอ่ะไม่ได้เจ้าชู้อีกนะเดี๋ยวไปเจ้าชู้อีก
เรา คือ คือตุ้ยกลัวความไม่แน่นอนไหมล่ะกลัวแบบเปิดไปปุ๊บแล้วแบบเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่เพราะ อายุ 25แล้วแบบก็อย่างที่บอกไม่รู้ผมเคยให้ข่าวพี่เปล่าผมเคยบอกกับพี่ๆนักข่าวไปว่าบางทีแบบถ้าเกิดผมเปิดเผยไปเงี้ยผมคบผู้หญิงชื่อเออย่างเงี้ย
อืม อืม
คบกันไปเดือนสองเดือนพี่ๆรับรู้กันเปิดเผยแป๊บเดียวเลิกกันพี่ก็มาถามผมว่าเลิกกันเพราะอะไร
อืมอืม อืม
ซึ่งแบบผมไม่อยากมานั่งตอบเลยเพราะบางที
อืม
อะไรบางอย่างที่แบบว่า มันยังไม่ควรจะเปิดเผยก็ยังไม่ต้องเปิดดีกว่าไว้แบบชัวร์ๆตู้มาตุ้ยประกาศลั่นวิวาห์อะไรเงี้ยดีกว่าป่ะ
แต่งเลย
ดีกว่า
ฟ้าแลบ
เอางั้นเลย
เพราะผมเบื่อที่จะต้องมาแบบว่าเลิกเลิกคบคบคบคนนู้นเลิกคนนี้แล้วคนอื่นต้องมารู้เรื่องเราอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
อืม เห็นตัวอย่างพี่ๆในวงการไหมพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย
ก็ผมเคยเห็น คือเราจะไปอันนั้นคือความสะดวกของพี่ๆในวงการเขาแต่คือผมไม่สะดวกแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบอย่างนี้ดีกว่า
แต่เราไม่เข้าใจอยู่นะ
ใครครับ
คนที่เราสาวที่เรา
อ๋อก็คนที่คุยกันอยู่เขาก็รู้ครับเพราะส่วนใหญ่ ถ้าเอาแบบโดยรวมเลยนะคนที่เข้ามาในชีวิตผมนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงผู้หญิงนู่นนั่นนู่นเนี่ยคือเขาจะรู้แล้วว่าอยู่กับผมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะต้องเจออะไรบ้างสมมติเดินเดินเที่ยวด้วยกันอ่ะถ้าเพื่อนฝูงอ่ะนั่งนั่งกินข้าวกินอะไรด้วยกันนะหรือเตะบอลด้วยอย่างเงี้ยนะมีคนเข้ามาถ่ายรูปมันก็รู้แล้วว่า
อืม
ไปกับตุ้ยมันต้องเจออย่างเงี้ย อะไรเงี้ยนี่ก็เหมือนกันอันนี้คือยกสิ่งที่แบบให้เห็นกันชัดๆว่าแบบว่า เขาต้องรู้ว่าอยู่กับตุ้ยเขาต้องเป็นยังไงอะไร
อืม